สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีมีดแบรนด์จีนนะไม่ได้เอามาขายนะครับผมเป็นมีด เอฟ ซี ผมส่งมาให้นะครับแกบอกว่าเอามาทำให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่ามีดแบรนด์จีนนะครับ เอฟ ซี ผมเนี่ยแกบอกว่าลองดูซิว่ามีดจีนเนี่ย สองสามร้อยที่ขายกันเนี่ยความแข็งเท่าไหร่ใช้งานได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแกก็ส่งมาให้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 เป็นวิทยาทานให้กับบุคคลที่เล่นมีดนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าผมก็ไม่เคยคิดที่จะไปซื้อมีดของเขาเอามาทดลองของแบบนี้นะกลัวเป็นการโจมตีแล้วเดี๋ยวงานจะเข้าผมนะครับแต่นี่ คือ เอฟ ซี ส่งมาให้ไงนะครับแล้วก็ให้ทำคลิปให้ก็ถือว่าโอเค เอฟ ซี ในช่องต้องการที่จะดูไงนะครับผมจะได้ไม่โดนคือมันมีพ่อค้าที่ขายกลุ่มพวกนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามาโจมตีเขาหรือคนที่เล่นมีดกลุ่มนี้อยู่จะกลายเป็นว่ามาหาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะด้อยค่าหรือว่าเหยียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่รสนิยมแล้วแต่คือเอาเป็นว่าความชอบนั่นแหละนะครับผมไม่ได้ผมไม่เคยมีประเด็นกับไปโจมตีใครนะต้องบอกแบบนี้นะแต่ที่ทำวันนี้เพราะว่า เอฟ ซี ผมเขาอยากจะรู้เขาได้ส่งมาให้นะครับเบื้องต้นก็ขนงขนาดไม่วัดนะครับผมแกอยากจะให้ดูคุณภาพเฉยๆว่าเป็นยังไงนะเล็กๆเนี่ยนะครับโอ้ก็ผ่านการใช้งานมาระดับหนึ่งนะเนี่ยใช้น่าจะใช้กรีดอะไรมาลองดูนะครับผมเหล็กไม่บอกด้วยเห็นไหมไม่รู้เหล็กอะไรนะครับผมโอเคก็ใช้งานมานั่นแหละมันคมมาเลยได้ขนาดนี้นะครับผมได้แค่นี้ไม่ใช่ได้ขนาดนี้อ่ะเริ่มกันเลยนะหลักๆแกอยากรู้ว่ามันแข็งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเก็บคมให้แกหน่อยดูดิว่ามันจะดีขึ้นไหมคมหายไปเยอะเลยนะครับน่าจะใช้ตัดถุงขนมนะครับผมเล็กๆแบบนี้นะครับกดแรงเลยนะบอกเลยนะเพราะว่าคมมาหายไปเยอะเลยนะครับดีขึ้นมานิดนึงแต่มีจังหวะสะดุดตรงที่ผ่านการใช้งานนะครับผมแต่ตรงที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมากๆก็จะจะเนียนไปนะครับผมแล้วก็มาสะดุดตรงที่ผ่านการใช้งานตรงนี้นะก็แกไม่ได้บอกให้ผมรับคมให้นะไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวส่งกลับไปผมจะรับให้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับอ๋อไหนๆก็ไหนๆเอ่ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่เอารับรับง่ายๆแล้วกันนะครับยี่สิบองศานะโอ้โหใช้คำว่าโอ้โหนี่คือแบบรูดฟึดรู้เลยว่ามันกินเข้าไปในเนื้อเหล็กของมีดนะครับผม เห็นผงผมเห็นผงเหล็กเลยนะตรงนี้นะครับไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเห็นเนี่ยนะครับที่ปลายนิ้วผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเช็ดกันนี่หน่อยหนัง โหเล่มนี้ใช้งานมาเยอะ ดีขึ้นไหม อึ๊บโทษทีนะ อาจจะโต๊ะอ๋อไม่ไม่เห็นนะความลบโอเค ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ต้องทำนานๆก็จะดีแต่ทำแค่นี้แหละนะครับเพราะจุดประสงค์แกแกจะให้ดูว่ามัน ความแข็งเท่าไหร่นะผมจะเริ่มที่ หกสิบ เอช อาร์ ซี เลยนะครับผม เริ่มที่ความแข็งสูงๆเลยนะ เห็นรอยเห็นรอยที่ที่คมไหมครับผม มันจิกมันจิกนะครับมันจิกนะ อ่า ไม่อยากให้โดนใบไงเพราะใบมันดำ โดนแค่ตรงคมก็พอแล้วรู้แล้วนะครับ อืมเนี่ยนะครับผมมันจิกนะเห็นรอยใช่ไหมครับผม ก็คือแข็งน้อยกว่าหกสิบ เอช อาร์ ซี นะห้าสิบห้าล่ะ ยังจิกอยู่ไหม ยังจิกอยู่นะครับทุกคน นี่ อันนี้คือที่ห้าสิบห้านะครับผม จิกเข้าไปลึกเลยแหละนะครับ ลึกเลยนะ ห้าสิบ เอช อาร์ ซี นะ โอเคเริ่มลื่นแล้ว อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ระหว่าง ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เอช อาร์ ซี นะทุกคน มีดเล่มนี้นะครับความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เอช อาร์ ซี ถ้าเปรียบเทียบกับมีดช่างบ้านเราที่ ใช้ เหล็กเอ่อเหล็กแหนบอะเหล็กแหนบก็น่าจะปาเข้าไปหกไม่โทษห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดมั้งนะครับผมก็คือมากกว่านะครับหรือ เอ่อ เอ็น หกเก้าห้า นะครับมันก็ปาเข้าไปห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็อยู่ในเกณฑ์ที่มากกว่าอยู่ดีนะครับผม เอ็น หกเก้าห้า จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแต่เล่มนี้อยู่แค่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็เป็นมีดใช้งานเบาๆนะครับผม เบาๆนี่หมายถึงว่างาน งานเอ่อเขาเรียกอะไรนะ กรีดกระดาษ พอได้นะกรีดกระดาษนะกระดาษอ่อนนะครับผมตัดถุง อาหารนะครับผม ซอยซอยจุเนื้อนะครับเล็กๆนะครับผม แต่จะไปงานหนัก กับงานไม้งานกระแทกงาน cutting คือมันเล็กแค่นี้มันคงไม่ cutting แต่นี่ผมคือผมก็พูดไปเรื่อยนะ นะครับว่าความแข็งขนาดนี้น่าจะ น่าจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเจอไม้แข็งๆก็อาจจะ มีปัญหาต้องเจอไม้แบบ เนี่ยคือ ผงเหล็กร่วงแบบเห็นๆเลยนะทุกคนรับด้วยไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับผม โอเคผมเนี่ยไอ้ที่ขูดหายไปเลยที่ผมขูดเป็นรอยนะครับอ๋อยังเป็นอยู่ฝั่งนี้นิดๆโทษผมดูผิดฝั่งผมขูดฝั่งนี้ต่างหาก ยังเป็นรอยอยู่นิดๆ เอ้ยกำผิด คลิปนี้อาจจะปล่อยไป น่าจะสิบกว่านาทีนะทุกคนนะ ทำให้รู้แค่นี้แหละนะครับผมว่าถ้าเป็นมีดที่เราซื้อมา สองสามร้อย ความแข็งก็จะอยู่ประมาณนี้อาจจะไม่ใช่ทุกยี่ห้อนะครับผมไม่ใช่ทุกยี่ห้อไม่ใช่ทั้งหมดไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะครับ เฉพาะแค่สองเล่มนี้ที่ส่งมาให้มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมขอไปเก็บกับไปสต็อปที่หนังแป๊บ โอเคนะครับผมไปเก็บกับหนังมาให้แล้ว ก็ใช้ได้นะครับผม ต้อง ตรงนี้ที่ผ่านการใช้งานหนักๆมาอาจจะต้องทำมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอนะเดี๋ยวจะได้ทำคืนเจ้าของเขานะครับ อ่ะทุกคนครับผมใช้เจ้าตัวเนี้ยนะเก็บ จนรอยบิน รอยบินรอยรอยการใช้งานดีกว่าไม่ใช่รอยบินนะครับผมตรงคมที่สะดุดเมื่อกี้หายไปนะครับ ก็กลับมา ประมาณขนาดนี้นะครับผม เห็นไหมก็ ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะทำให้อีกนะคือมันเป็นรอยตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันก็คือตอนนี้แค่นี้มันก็หายไปเยอะแล้วนะครับ รู้เห็นไหมตรงเนี้ยช่วงนี้นะครับที่ผมสังเกตดู จริงอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้แล้วเนี่ย น่าจะจบ บางทีมัน ความสกปรกที่คมด้วย ตอนที่ผมทำ โอเค อืมนะครับผมก็ดีขึ้นนะ ใช้เจ้าตัวนี้กับหนังนะครับโอเคจบนี้ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบ เอช อาร์ ซี นะ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า โทษที อ่ะมาเล่มนี้นะครับเหล็ก ห้า ซี อาร์ สิบห้า เหล็กทางฝั่งจีนนะโอ้นี้ก็ใช้งานมาเหมือนกันนะเนี่ยโอเค นะครับเห็นแค่ว่า สองสามร้อย นะทุกคนอ่ะมาดูว่ามันความแข็งเท่าไหร่ นะครับ ผมว่ามันก็ไม่น่าจะเยอะหรอก ผมเอาที่ห้าสิบห้าก่อน หกสิบอ่ะ จิกเลยไม่ต้องไปเลยนะครับผม นะครับจิกเลยนะเป็นรอยเลยนะครับ ห้าสิบห้าล่ะ โอเคเริ่มลื่นมาหน่อยนะเริ่มลื่นมาหน่อย แต่ยังเข้าอยู่นะครับผม ฟังจากเสียงนะ ถ้าไม่เข้าน่าจะประมาณนี้ เนี่ยมันจะเสียงจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ลื่น อันนี้ยังเข้าอยู่นะครับ แต่เห็นรอยที่เข้านะครับก็เหมือนเดิมเหมือนกันเลยสองเล่มนะครับมีดจากจีน นะ ก็อยู่ที่ความแข็ง เท่ากันเลยนะครับผมก็คือที่ ห้าสิบห้าโทษห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เอช อาร์ ซี นะครับ ก็อยู่ในความแข็งที่เอาไปใช้แบบเป็นมีด งานไม่หนักต้องบอกแบบนี้งานไม่หนักมากนะครับ จะมาเป็นการโปรโมทมีดให้เขาปะเนี่ยจริงๆผมก็บอกตรงนะผมก็ไม่สนับสนุนของ copy นะแต่นี่มันไม่ใช่ของ copy มั้งนะครับก็เป็นของที่เขาทำอาจจะเป็นยี่ห้อของเขานะ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดิคมไหมยังคมอยู่ไหม เป็นคุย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 เลยนะครับผม เอาที่ยี่สิบองศานี่แหละมีดพวกนี้น่าจะประมาณนี้ โอ้โหที่โอ้โหนี่คือแบบ ไอ้ที่ลับมีดมันแข็งกว่าเยอะมากนะครับผมมันกินเข้าไปที่ ผิวของ เห็นผงเหล็กใช่ไหมนะครับ ผมโอ้ผงเหล็กร่วงกระจายเลยเดี๋ยวผมหยุดวิดีโอนะจะได้ไม่นานเกินนะครับ ทุกคนครับ เล่มนี้ลับง่ายมากเล่มนี้คือด้วยว่าที่ผมบอกเมื่อกี้มันห้าสิบถึงห้าสิบห้าเนี่ย ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เอช อาร์ ซี เนี่ยนะครับสองเล่มที่เท่ากันเนี่ย แต่เล่มเล่มนี้ลับง่ายกว่าเล่มนี้เพราะฉะนั้นมันน่าจะเกณฑ์ไปทางด้านต่ำก็คือประมาณห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเล่มนี้อาจจะเกณฑ์ไปทางด้านสูงห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นะครับผม แต่อยู่ตรงกลางทั้งคู่นะเพราะว่าอันนี้รับง่ายมากนะครับ ผงเหล็กร่วงแบบ ร่วงกระจายอะร่วงแบบ ร่วงแบบร่วงเป็นขุยเลยนะครับผม แสดงว่ามัน มีความแข็งน้อยกว่าเล่มนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็รับนิดเดียวเองไม่กี่ทีเองครับคมและ เนี่ยนะครับผม อืม ก็ยังคมอยู่เลย เนี่ยนะครับผม ใช้ที่รับตัวนี้นะนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็คือถือว่าเป็นการทำคลิปที่รับด้วยละกันนะครับผมแล้วก็บอกด้วยว่ามีดที่ซื้อมา ทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ความแข็งอยู่ประมาณนี้นะครับก็อยู่ในเกรดเอาไว้ ตัดถุงเอาไว้ซอยอะไรที่อยากจะซอยนะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้เลยนะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยที่สละมีดตัวเองส่งมาให้ผมขูดนะครับไม่กลัวมีดเป็นรอย ก็ด้วยนะครับบางคนถ้าบางคนจะบอกโอ้ก็ของถูก แต่มีน้ำใจนะครับต้องบอกแบบนี้นะดักคือผมดักไว้ก่อนเพราะว่าคน ที่ดูช่องมีหลายประเภทนะครับผมจะได้ไม่ไม่มาว่ากันนะมีน้ำใจส่งมาให้เนี่ยจะค่าส่งต่างหากอีกนะครับ ไหนจะแพ็คเสียเวลาเนี่ยแค่นี้ก็น้ำใจเหลือเฟือแล้วนะทุกคนนะ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ส่งมีดส่งมีดมาให้ผมทดสอบ ค่าความแข็ง นะครับว่ามันแข็งเท่าไหร่ ผมจะส่งคืนแกไม่ใช่หรอกผมจะลองก่อน ว่า มันก็คมกลับไปนะถึงจะไม่คมเฉียบ แต่ก็คมกว่าเดิมนะครับอ่ะ ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ